สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเมืองบรรยากาศยามแลงๆครับ โอ้ยฟ้าสีสวยมาก ครับ ตัวนี้นะครับ ฝนทั้งนั้นเริ่มย่อยลงมาแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเมื่อฝนย่อยลงมานะครับถือกระทบถือกับแสงแดด ครับ เหมือนกับป่าฝนเป็นสีเลือดเลยครับพี่น้อง ครับผมนี่เห็นปะ สายฝนโปรยปลายลงมานะครับ แล้วถูกกับแสงพระอาทิตย์กำลังที่ตกดินนะครับผม เฮ็ดให้นะครับผมเหมือนฝนสีเลือดเลยพี่น้อง ฝนสีแดง โอ้ยพี่น้อง สวยงามมากนะครับบรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ผม โอ้ สวยงามครับ รอพี่น้องเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆที่แรกนะครับมันจะ ชัดอยู่นะครับแต่ตอนนี้ เริ่มค่ำลงไปอีกมืดลงไปอีกนะครับจะมองบ่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับที่แรกชัดกว่านี้บ่ครับ ฝนสีเลือดพี่น้อง โอ้ ฝนจะมาแห้งอีกบ่ครับพายุจะเข้า ครับ หรือว่าน้ำจะท่วมพี่น้อง หรือเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ฝนเป็นสีแดง โอ้ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะพี่น้อง โอ้ยสวยงามสวยงาม ครับผม ฝนจะเป็นสีแดงเลยนะครับ อ่ามองจากกล้องนะครับอาจจะบ่ชัดปานใดแต่ว่ามองด้วยตาเปล่านะครับ โอ้ สวยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่บ่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ บ่ค่อยได้เห็น มันกับบรรยากาศป้าสัมผัสวาดอารมณ์เนาะ ว่ามันสวยคักนะครับเนี่ย โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวผมซูมเข้าอีก เนาะ อันนี้คือสายฝนที่โปรยปลายออกมานะครับผม เป็นสีแดงครับ ปรากฏการณ์ฝนสีเลือดนะพี่น้อง นี่ก็เลยอยากถ่ายทอดให้มึงนะครับถ่ายทอดให้พี่น้องนะมึง เป็น บรรยากาศที่หาได้เมืองยากนะครับ ผมก็บ่วานบ่เคยเห็นจักเทื่อแหละครับพี่น้อง ครับ โศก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 ฝนสีทองเอ้ยสีทองสีทองเดี๋ยวไก่สีดอก ครับผมฝนสีทอง ว้าพี่น้อง ฟ้าที่ฟ้าสีทองฝนก็ต้องเป็นสีทองนะพี่น้อง โอ้ยงามงามงามบรรยากาศยามแลง อ่าเมื่อซูมเข้ามานะครับกล้องมันอาจจะบ่นิ่งปานใดเด้อ อ่าบรรยากาศสวยงามสวยงาม สวยงามมาก บรรยากาศที่ไม่ค่อยได้เห็นค่อยได้เจอนะครับผม บรรยากาศทุ่งนา เขากำลังขึ้นแล้วครับ เห็นนะนะครับเริ่ม เขียวแล้วเริ่มเขียวแล้วนะครับ โอ้ยสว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 ยพี่น้อง ว้าวสวยสวยงาม สวยงามมากนะครับผมเอาคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวยงามบอกอย่างเดียวว่าสวยงามมาก